ถ้าเราไปรอการเติมเต็มจากใคร ถ้าวันไหนเรา มันไม่ได้อย่างที่เราหวังอะครับ เราเจ็บนะ เจ็บนะเจ็บนะครับ
ค่ะ
เข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
เนาะเรารักได้เราคบได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงหนึ่งเดือนนะครับ พี่ไม่อยากไปฟันธงเราว่าเฮ้ยเราเลิกคบเถอะ อันนี้มันไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันกำลังอยู่ในช่วงที่เพิ่งคบอะคำว่าเพิ่งคุยอะถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ครับมันไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมได้เลยนะครับพี่ก็เลยอยากแนะนำแบบนี้ดีกว่าเนาะอย่างที่พี่บอกนะครับเรารักได้เราคุยได้ครับแต่ก็ได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะต้องเผื่อใจนะครับพี่ไม่สามารถบอกได้ครับว่าผู้ชายคนนี้รักเราจริงไหมแต่พี่บอกเราได้เนาะว่าเราคบได้เราทำอะไรได้ครับแต่เราอย่าลืมรักตัวเองถูกต้องไหม
ค่ะเข้าใจ
ครับเราอย่าลืมรักตัวเองนะทุกครั้งที่เราลองโทรไปแล้วก็สังเกตเอาครับแล้วก็ถามเอาว่าเอ่อมีธุระอะไรหรือเปล่าคุยได้ไหมแบบนี้ครับเพื่อให้เวลาในการคุยมันยาวขึ้นถ้าเราอยากคุยกับเขานะแต่ว่าไม่ไม่ไม่อยากให้ไปลดค่าตัวเองนะครับการที่เราทำอะไรเพื่อคนอื่นแล้วมันไม่ได้อย่างที่เราหวังนะครับเนี่ยครับผมกลัวว่าเอฟเฟกต์มันจะเจ็บมาก
ค่ะ เจ็บค่ะพี่
กลัวกลัวตรงนี้เจ็บนะครับเจ็บเจ็บก็เลยเตือนไม่ได้เตือนนะเผื่อใจนะครับเพราะคนนี้อาจจะเป็นคนที่ดีก็ได้เราไม่รู้หรอกหรือว่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ดีก็ได้เราก็ไม่รู้เช่นเดียวกันถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
นะเราต้องรักได้นะครับแต่ว่าคนอื่นเนี่ยมันคือกำไรหมดเลยใครที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ยมันเป็นกำไรทั้งนั้นนะครับเรามีคุณค่าของเราอยู่แล้วนะครับเราอย่าไปหวังว่าคุณคนอื่นต้องมาเติมเต็มในชีวิตของเรานะ
ค่ะ
เราเราอย่าไปหวังนะครับว่าไม่มีเขาเราต้องไม่ทำเราต้องไม่ไม่ลดน้ำหนักแบบนี้ไม่ใช่นะครับเราจะลดก็ได้ไม่ลดก็ได้นะครับอันนี้มันเรื่องของเราเลยนะถูกต้องไหมครับอย่าไปคาดหวังกับใครก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ตัวเราบางครั้งนะเรายังทะเลาะกับตัวเองเลยครับบางเช่นวันนี้จะตื่นเช้านะแต่ก็ตื่นสายมีไหม
มีค่ะ
เห็นไหมครับเรายังทะเลาะกับตัวเองเลยแล้วคนอื่นล่ะทำไมเราจะไม่ทะเลาะเราจะไปหวังกับคนอื่นไม่ได้นะอันนี้พี่ก็แนะนำประมาณนี้แหละครับว่ารักได้คุยได้ครับแต่ก็คบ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 ไว้เผื่อๆไว้นะครับถามว่าทุกอย่างก็โอเคถ้าเราทำไปแล้วมันมีความสุขแล้วทีเนี้ยเรามาต้องมาดูกำแพงด้วยครับว่าความสุขของเราเนี่ยจะไม่เป็นทุกข์ในอนาคตนะโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคแค่นี้แหละครับพี่ก็แนะนำประมาณนี้เนาะขอบคุณมากครับที่โทรมาครับ
ค่ะพี่ โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณน้ำครับ ครับครับครับสวัสดีครับ